เกงมินลินเลยหมดเกงนะคะ ประมาณนี้ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทนะคะ คลิปนี้เราอยู่ที่ห้องน้องนานะคะ คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้ภาษาภูไทกันดีกว่าค่ะทุกคนเมื่อนี้เรียนรู้จากหยังจากไพ่อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเอาสองคำแรก เอ้ยประมาณสองบรรทัดแรกเทิงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ทีละคำเลยว่าสิแปลว่าหยังนะคะอ่ะมาเริ่มคำแรกเลยค่ะทุกคนคำแรก เอฟ ซี ออกเสียงถึกบอออกเสียงพร้อมกันซิหนึ่งสองสามอ่าคำแรกก็คือออกสำเนียงว่าทมละเทงนะคะ ถ้าเป็นผู้ไทยคำตะกาจะเป็นทมละเทงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้ไทยวลีจะทมละเทงนะคะ อีลานาซิติว่าคำตะกานะคะ ทุกคนก็จะเป็นทมละเทงก็คือ แปลว่าใกล้จะเที่ยงแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนอ่ะวันนี้คำที่สองคำที่สองคำว่าเมิดเกงเมิดเกงเลยนะคะเมิดเกงเลย เอฟ ซี เราดูว่าแปลว่าอย่างเพราะว่าอีลาเคยบอกไปแล้วใน อี พี ก่อนๆหน้านี้จื่อบ่ได้ เอฟ ซี บอกว่าจื่อบ่ได้นะคะเมิดเกงนะคะก็คือแปลว่าหมดไม่เหลือเลยนะคะ คือหมดทุกอย่างก็คือเกงมินลินเลยหมดเกงนะคะ ประมาณนี้หมดเกลี้ยงแปลว่าหมดนะคะหมดเกงแปลว่าผิดอ่ะคำที่สามคำที่สามคำว่าปลาเข็งเออปลาเข็งรู้จักบอปลาเข็งนะคะปลาเข็งนี่ถ้าเป็นภาษาไทยนี่จะเป็นปลาหมอ ถ้าเป็นภาษาไทยจะคือปลาหมอนะคะ แต่ให้บ้านเราเราก็เอิ้นปลาเข็งปลาเข็งนะคะอ่ะวันนี้คำที่สี่คำที่สี่คำว่าปลาค้อไปเดี๋ยวเราไปจับปลาค้อกันปลาค้อนี่ภาษาไทยนี่คือแปลว่าปลาช่อนนะคะ ทุกคนอ่ะวันนี้คำที่ห้าละได้อุ้ยเร็วเห็นบ่เร็วไปเกินหรือเปล่าอุ้ยเร็วเกินไปหรือเปล่านะคะ ทุกคนคำที่ห้านะคะอยู่ที่บรรทัดที่สอง เอฟ ซี เบิงอ่านเบิงดูนะคะว่าอ่านมาอย่างคำนี้อีลาเคยบอกไปแล้วคือกันนะคะติ๊กตอกติ๊กตอกนะคะโอเคอีลามาอ่านให้ฟังคำที่เอ้ยคำบรรทัดที่สองนะคะคำว่ามีสำบาย มีสำบาย เอฟ ซี ลองเดาเบิ่งว่าสิแปลว่าหยังมื้อนี้อีลาแบบมีสำบายเลยนะคะมีสำบายก็คือแปลว่าไม่สบายนะคะ มีมีนี่แปลว่าไม่นะมีนี่แปลว่าไม่นะคะ ก็เลยแบบมีสำบายนะคะ ประมาณนี้ก็คือมื้อนี้เอ่อวันนี้อ่าน้องนุ่นนี่ไม่สบายประมาณนี้นะคะทุกคนก็คือว่าถ้าเป็นว่าภาษาไทยเลยก็มื้อนี้อีลามีสำบายนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่าอีลาสิแต่งประโยคนะคะคำนี้เราเดี๋ยวอีลาลองคิดกันนะอ่ามื้อนี้กะทมละเทงละอีลาเนี่ยเยอะกินปลาเข็ง ผัดเลียวไปเห็นปลาค้อผัดปลาเข็งนะเมิดเกงละเพราะว่าคนมีสำบายนะเพิ่นกินปลาเข็งเมิด <laughs> เอาได้ปะ เอฟ ซี เรียกประโยคแบบไหนนะคะทุกคนเป็นประโยคก็คือสำหรับมื้อนี้ทมละเทงละอีลาก็เลยเยอะกินเขานะคะเลียวไปเห็นปลาเข็งกับปลาขอ ผัด เมื่อเบิ่งแป๊บเดียวผัดมืดเกงละอีลาก็เลยโอ้ยคือทรงมีสำบายเลยนะคะ กินหมดปะนะคะประมาณนี้โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็เป็น อี พี สั้นๆมาฝากทุกคนนะคะ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าๆเดี๋ยวจะมาไลฟ์กันใหม่บรรทัดที่เหลือนะคะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีเด้อบ๊ายบาย